สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆทท่านนะคะ ที่ติดตามนะคะ ช่องพังอันดาพายนพเก้านะคะ
สองแล้วล่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มีนะคะ ผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่า น้องอันดานะคะ ได้มาร่วมทานขนมนะคะ
อ่าเดี๋ยวเทให้ใครก่อน
กับ เด็กหญิงเอลซ่านะคะ
น้องอันดาก่อน
ว่าจะเป็นยังไงนะคะครั้งแรกเลยนะคะ
ใช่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 
น้องอันดาของเราจะกินเป็นหรือเปล่าเนาะนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ <laughs> กินเป็นนะคะ กินเป็นนะคะ นี่นะคะพ่อควานสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ นี่นะคะอุ้ยนี่นะคะ ลูกสาวของเรานะคะ อันดาเอ้ยครั้งแรกเลยนะคะ นี่
แต่ขับรถไม่เป็นไรหรอก
ครั้งแรกเลยนะคะ ครั้งแรกอุ้ยดูนะคะ คุณแม่ขา
เดี๋ยวให้ข้อความด้วย
เป็นเป็นครั้งแรกเลยนะคะพ่อ
คือ
อุ้ยแย่งอันอุ้ยดูอันดาเอ้ยเบาๆก่อนลูกนี่นะคะ เป็นครั้งแรกนะคะแม่ควานก็ไม่แม่ควานก็ไม่เคยรู้เลยนะคะ ว่าน้องช้างเขากินขนม เป็นนะคะ ดูนะคะ อู้อันดาชอบใหญ่เลย อันดาขอบคุณค่าก่อน
คมข้าวกันเร็วคมข้าวกันเร็ว
อุ้ยดูนะคะ ดูดูนาง ดูนางนะคะ ควานนะคะ พี่ควานกับน้องอันดานะคะ ก็กินแข่งกันด้วยนะคะ อุ้ยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ด้วย
คุณแม่คุณแม่พะเยานะคะ ที่ท่านได้เมตตานะคะ ขนมปี๊บนะคะ ให้น้องๆนะคะ แม่ควานก็ ไม่เคยรู้เลยนะคะ ว่าน้องช้างกินขนมเป็นนะคะ
ก็ไม่เคยรู้เลยว่าเขาควายกินเป็นเหมือนกัน
นี่นะคะ พี่ขวัญก็แย่งน้องอันดาด้วยนะคะ นี่นะคะอุ้ยดูนะคะ คุณแม่ค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ขนมปี๊บนะคะ ที่ท่านได้มามอบนะคะ ในวันนี้นะคะ ไส้สับปะรดนะคะ คุณแม่ขาไส้สับปะรดนะคะ
กินอย่างนี้ก็ได้อยู่ อุ้ย
เดี๋ยวเพิ่มให้อีกนะครับ
นี่นะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ท่านได้มาเมตตานะคะ คุณแม่พะเยานะคะ ที่ท่านได้มา
แย่งก่อน แย่งก่อน
มอบนะคะ
แย่งก่อน
มอบขนมปี๊บนะคะ ขนมปี๊บนะคะไส้สับปะรดนะคะ
ผสม
อุ้ยอันดาหนูกินเป็นไหมลูก
หมดแล้ว
นี่นะคะ น้องอันดาของเราก็กินเป็นด้วยนะคะ กินเป็นด้วยนะคะ อันนี้
อร่อยไหม
ไปครับ ลองทำนะครับ
อุ้ยอันดากินเป็น
พอควานกินเป็นครับ เออไม่เคยรู้เลยเหมือนกันว่าพอควานกินเป็นเหมือนกันครับ
พ่ออย่าแย่งหนูพ่อ
โอ้
มา
โอ้ยดูนะคะ
เหลือปี๊บนะครับ อืม
อุ้ยสองแม่ลูกนั้นหมดเร็วมากๆเลยสองแม่ลูกนั้นหมดเร็วมากๆเลยนะคะ
หมดแล้วครับ
<laughs> นี่นะคะเอลซ่านะคะ อุ้ยนะคะแม่ควานก็ไม่เคยรู้เลยนะคะคิดว่าแต่กินแต่หญ้าเป็นเนาะ แม่ควานก็คิดว่าแต่กินแต่ผลไม้เป็นนะคะ แม่ควานก็ไม่เคยให้น้องๆได้ทานเลยนะคะขนมนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทานขนมนะคะจากคุณแม่นะคะที่ได้มามอบให้นะคะ น้องอันดาของเราก็ได้มากินด้วยอู้ยอร่อยเลยนะคะดูนะคะเก็บเก็บเก็บ
อันอันที่ตกก็เก็บเหมือนกันเก็บกินเอา
<laughs> อุ้ยอร่อยเลยนะคะ
อุ้ยเสียง
อุ้ย นี่นะคะโอ้ย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะครับ
นี่นะคะ
ขอบคุณนะครับผมผู้ใหญ่ใจบุญนะครับผมคุณแม่ พะเยานะครับผมจากแดนไกลนะครับผมที่ ส่งขนมมาให้ให้ผ่าน ช่องเอลซ่ามาแล้วจ้านะครับผมก็น้องเอลซ่าก็แบ่งปัน
ค่ะให้น้อง
ให้กับน้องอันดานะครับผมก็ขอขอบคุณ นะครับผมช่องน้องเอลซ่าด้วยนะครับผมขอขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณแม่พะเยาอีกครั้งนะครับผมขอให้ท่านและครอบครัวของท่านนะครับพบแต่ความสุขความเจริญนะครับผมต่อมาดาวนี่มานี่มา
โอ้ยดูนะคะคุณแม่ค่ะกินหมดเกลี้ยงเลยนะคะอาดาขอบคุณค่ะก่อนเร็วลูกเร็ว
มาเลยลูก ร่ำรวยเงินทองนะครับผม ขอบค่าก่อนเนอะขอบค่าคุณแม่ก่อนเนอะขอบค่าแม่ยาวก่อนเนอะ ขอบค่าดังหน่อยเสียงดังหน่อย
ค่ะ
อู้ไม่จะไปเอาของเขา ไม่ยอม
<laughs> ไม่ยอมนะคะสงสัยจะติดใจนะคะสงสัยจะติดใจนะคะ
สงสัยจะไม่อิ่มนะครับผม สงสัยจะติดใจอยากเอาอีกอยากอีกบ่ลูกอยากเอาอีกบ่
นี่นะ โอ้ยดูดูดูสายตานะคะเอาอีกไหมเอาอีกไหม
ฮะอยากเอาอีกบ่ ฮะอยากเอาอีกบ่ลูกอ่ะ อีกไหม
สวัสดีค่ะก่อนอะ
อีกไหม ของข้าว บอกแม่เร็วบอกแม่ก่อน
ดัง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 อะเอาอีกไหมเอาอีกไหม
มานี่ มาบอกแม่ก่อนเร็วเอาอยากอยากหนูอยากกินอีกอ่ะบอกแม่ก่อนเร็ว
อุ้ยดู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 นิ้ว
ขอบคุณค่าเร็วบอกแม่ก่อนบอกแม่ดังหน่อยเร็ว บอกแม่ก่อนบอกแม่ดังหน่อยบอกแม่อีกบอกแม่อีกดังหน่อยเร็วบอกแม่อีกดังหน่อยเร็ว
ค่ะ
หนูอยากกินอีกบอกแม่อีกเร็วบอกแม่อีกหนูอยากกินอีกนะครับแม่จ๋า
หนูไม่เคยกินนะคะหนูไม่เคยกินเลยนะคะ
หนูอยากกินอีกบอกแม่ก่อนเร็ว ดังๆเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานก็ขออนุญาตนะ
ดังๆ ครับ
ไส้สับปะรดนะครับ
คะจบคลิปเพียงแค่นี้นะ
อร่อยมากเลย
ให้สับรถของโปรดเลย
คะอย่าลืมเป็นกำลังใจนะคะให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะกดติดตามนะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
บายบายอ่ะสูงบนสูงบาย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 ค่ะ สูงบนสูงบายบายขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณแม่เยานะคะที่ท่านได้มอบขนมปี๊บนะคะผ่านช่องนะคะ
ครับ
น้องเอลซ่านะคะน้องอันดาก็ได้มาทานขนมอร่อยๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ